สวัสดีครับ กลับมาจากช่อง ThamesTimeTress นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง starter deck กันนะครับ แกะเลย อันนี้เราได้เพราะว่าเราซื้อกล่อง ฟรีบิทแล้วเราก็ได้แถมมา กล่องอันนี้เราซื้อมาคลิปที่เราเปิด ครับ แกะเลย โอเคครับ แกะได้แล้ว เปิดกันเลย นี่ครับ ออกมาจะเป็นแบบนี้ จะมีวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่น จะมีใบนี้ แล้วก็จะมีเป็น starter deck นะครับ แล้วก็จะเป็นที่นับแต้มนะครับ ที่นับแต้ม นะครับ เรามาดู starter deck กันนะครับ ว่ามันจะเป็นพืชอะไรวะ ธาตุอะไรบ้างครับ แกะเลย ชึบ ชึบชึบได้แล้วนะครับ ฟึบฟึบ ชึบ โอเคครับ ตอนนี้ได้เลยนะครับ เรามาดู starter deck กันนะครับ เป็นธาตุพืชกับธาตุ พืชกับธาตุพืชกับธาตุสายฟ้าครับ ครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ
โชว์ดูหน่อยครับไหนท่าพืชไหนท่าสายฟ้า
นี่ครับ ธาตุพืชนะครับ เป็น V V ก็จะเป็นธาตุ พืชครับ จะมีพลังงานพืชด้วยครับ
ไหนพืชโชว์หน่อยครับ
นี่ครับพลังงานพืช แล้วก็จะเป็น สายฟ้า พลังงาน นี่ครับ แล้วเป็น V V ก็จะเป็นตัว เป็นตัวธาตุ เป็น แมลง ครับ เป็นแมลงครับ โอเคครับ
แล้วตัว คู่มือนี้ไว้ทำอะไรครับ
คู่มือไว้ คนที่เล่นไม่เป็น เขาจะมีให้อ่าน เนี่ยครับ เขาจะมีให้อ่าน
สอนวิธีการเล่นใช่ไหม
ใช่ครับ สอนวิธีการเล่น นี่ครับจะมีวิธีอ่าน
อืม แล้ว ไอ้ที่เป็น10 10 10คะแนนนี่คืออะไร
10ก็คือถ้าเราโจมตีไปฝ่ายหนึ่งใช่ไหมครับ สมมุติว่า เราโจมตีใช่ไหมครับ20เราก็ต้องเอา12อันครับ อันนี้ครับ12อันมาใส่ไว้ตัวนี้ครับ ถ้าโดนตีครับ
วางไว้บนการ์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
Starter Deck มีไว้ให้ ต่อสู้ครับ เป็นแบบไปแข่งครับ จะมีประมาณนี้นะ
ทุกกล่องจะเหมือนกันไหม
ทุกกล่องอันนี้จะสุ่มครับ สุ่ม
พืชคนละอย่าง
ใช่ค่ะ อาจจะไม่ใช่พืช ไฟฟ้าก็ได้ อาจจะเป็น มืดจิตก็ได้ อาจจะเป็นต่อสู้ พลังจิตก็ได้ครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ บ๊ายบาย